สวัสดีครับสวัสดี FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็
สวัสดีจ้า
FC ทางสปป.ลาวนำวันนี้พามาเยี่ยมบุรีรัมย์ก็คือเป็นอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งผู้ใดยังบ่เคยมานะ อันนี้แนะนำเลยทั่วประเทศนะ มาเที่ยวยิ่งบรรยากาศเย็นๆนะหน้าหนาว มาเดินชมมาเอาวิวกันนะพี่น้อง เมื่อกี้ไป <coughs> ปราสาทเมืองตำมา
ปราสาทหินเมืองตำมาแล้ว
เดี๋ยวเป็นเบิ่งว่าสิงามทำใดคอยจะบ่แทงลึกถึงรายละเอียดนะ เดี๋ยวว่าบ่ถึก
บ่ถึก
เอาเป็นว่า
สิพารับชมว่าเป็นจังใดนี่
เป็นจังไดเนี่ยเที่ยวแหน่หน่อยเนาะไปบ่แล้วก็ไปขึ้นมาชมบรรยากาศครั้งแรกในชีวิตข้างบนเย็นดีนะเบิ่งคนเก่งท่าถ่ายรูปนะเบิ่งคนเก่งท่าถ่ายรูป
บรรยากาศดี
ถนนอีหยังต่างๆ เขาเฮ็ดใหม่หมดเลย ถ้าพี่น้องมานะพี่น้องขี่ขึ้นมาเป็นทางลาดยางหมดแล้วเรารถมาจอดนี่เราขึ้นมาบนนี้ได้เลยก็เหมือนเดิมนะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็พยายามจะกล่าวอะไรที่
นี่
มันบ่ดีไป
แต่เพิ่นบอกว่าเนี่ยมันเป็นระเบียงคด
ฮะ
เขาก็อย่างเนี้ยเป็นระเบียงคดเฮาลักษณะเป็นอาคารยาว สร้างอยู่โดยรอบ
อันนี้เป็นลักษณะของระเบียงที่
เข้าประตูโคบุระโอ้ไปเข้าไปเบิ่งว่ามีหยังเนี่ย
ดู
อันนี้มันมีร่างคานเนาะ
มีหลังคา
บ่คือปราสาทบ่คือปราสาทหินเมืองตำปราสาทหินเมืองตำคือร่างขาโล่ง
โอ้หลังคาเพิ่นเนี่ย
เบิ่งเนี่ยมาเบิ่ง
หลังคาเพิ่นนี่ก็เป็นหินเนี่ย
เออเป็นหินเป็นอิฐ
คือเป็นหินหมดเลยบ่มีไม้มีหยัง
แต่ว่าอันนั้น
อันนี้มีการบูรณะนิดหน่อย มาเข้ามาลูก
อย่
มาเข้ามาดูบรรยากาศ
โอ้
โหบรรยากาศดีมากเลย แพนไปทั่วเลย
พูดนะ
โหมาถ่ายรูปกันพี่น้อง
พวกนั้นเป็นประตูปิด
ห้องนี้ประตูปิด
เป็นปิดเอ้ยมันเป็นประตูหินเบิดเลยนี่วะ
ห้องนี้ประตูปิดจะเป็นประตูหิน เป็นประตูหิน มีหญ้าที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
เฮาเบิ่งรอบๆนี่ก่อนเฮาค่อยเข้าไปทางใน
เพื่อให้ถ่ายรูป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮาย่างไปทะลุก่อนแล้วค่อยอ้อมออกมา โอเค มา อันนี้คือ
เทพรักษาทิศตะวันตก
เทพรักษาทิศตะวันตก
ฮันแนวเบิ่งเนี่ย
รูปปั้นมาเข้ามาอีก
สงสัยมันอีมีทิศตกเหนือเสียง
อันนี้เป็นพระกฤษณะ
ข้าพญากง
ข้าพญากง ตรงนี้เป็นจุดขอพรพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจะอธิบาย ก็คือเป็นจุดขอพรจุดหนึ่ง
เอออุ้ยไปดู
ในปราสาท ขอพรเสร็จแล้วก็เอาเงินสอดเข้าไปนี่ปัจจัยสอดเข้าไปนี่ได้
ยืนตรงนี้ มีกล้องวงจรปิดด้วยนะนู่น
พอมาถึงจุดนี้นะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ย่างไป เพิ่นให้ออกทางข้าง
โอ้ข้างข้าง
นะ
เฮา
เขาได้เขาด้านข้าง
เฮาอีเอาข้างเด้
เอาข้างไหนเอาไปข้างนี้ปะ
เอาไปทางนี้ดีกว่า
เอามา
ไปทางนี้ก่อนแล้วเฮาไว้นี่ไป
มาข้างนี้ก่อน โอ้โห สวยมากเลย
สวยสวย
สวยมากเลย
เดี๋ยวหนูค่อยถ่ายลูกเดี๋ยวแม่ให้ถ่าย
ใครอยากได้รูปอยากได้ location ดีๆ มาที่นี่ได้เลย
ปราสาทเขาพนมรุ้ง
มาชมประวัติศาสตร์ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งนะครับ
ห้องสมุดเก็บคัมภีร์หรือหนังสือทางศาสนา
ห้องสมุดเก็บคัมภีร์ หรือหนังสือทางศาสนา
อันนั้นเป็นยังไหมเนี่ย
เป็นคล้ายๆบ่อน้ำ
อ่ะ ชื่อ มีไหม
บ่มีชื่อมีแค่ห้ามปีน
อ่ะส่องมึงดูน้ำ
ห้ามปีน กล้องถึงปะ เนี่ยเป็นคล้ายๆบ่อน้ำ น่าจะเป็นบ่อน้ำปะ ผู้ FC พี่น้องผู้ใดฮู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ในนี้มีกล้องวงจรปิดทั่ว ทุกมุมทุกที่เอาไว้ดูแลเฮาบ่ได้เอาไว้จับผิดไผดอกกล้องวงจรปิด สวยอ่ะ อันนี้เป็นทางยางบ่หรือหยัง เนี่ยเพิ่นยางสอดได้บ่เนี่ยเพิ่นให้ยางบ่เนี่ย เพิ่นให้ยางบ่โอ้ยตรงนี้เป็นทางตัน
สิไปดูนู่นดีกว่านู่นมันจะมีอันนั้นข้างใน
ไปได้เหรอ
เป็นบันไดลงไปข้างล่างไปดู
เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยมา
มันเป็นบันไดลงไปทางลุ่มอีก
เป็นบันไดลงไปทางลุ่ม
เออ
มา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  รีบพาลูกไป
บันไดยาวเลยนะ
มันมีกิน
เร็วๆ
กินค้างคาว
เร็วๆ
เดี๋ยวอ้วกแตก กินขี้นกกินค้างคาวนะพี่น้องค่อนข้างที่จะเหม็นตรงนั้น
นู่นเห็นไหมเราต้องเดิน
เฮ้ย
นู่นน้ำ มาเบิ้ง
สวยมากเลย สวยมากเลย ในขณะนี้นะพี่น้องตอนที่ผ้ายางชมอยู่นี่คือฝนลิ้นนะ คือฝนลิ้น นี่ ลิ้นปะแปะปะแปะเลย ฝนลิ้น แล้วคอยสิพาพี่น้องมาจบคลิป ตรงนี้นะ เพราะว่าคอยมีเวลาจำกัดกัน นะครับมีเวลาจำกัดอยากจะพาไปจนสุดแหละ แต่มีเวลาจำกัด ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ด้านล่างนู่นเลย location ดีมากพี่น้อง มาขอพรก็ได้มาเที่ยวชมก็ดี นะครับเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ เขาพนมรุ้งทางก็ดีขึ้นมา เอามาเที่ยวกันนะอยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์สำหรับทริปนี้ขอปิดไว้แค่เพียงเท่านี้อยากให้พี่น้องดูภาพข้างหลังอีกแล้วคอยสีกล่าวเข้ามาสวัสดีครับเอากล้องหันไป นู่นหันไปข้างหลัง สวยไหม อันนี้ด้านหลังเอาไปแล้วครับสวัสดีครับ